สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ทู
ดีครับ
คุณทูคุณนอนไม่หลับมาสิบปีเลยเหรอครับคุณ
<laughs> ครับมีปัญหาเรื่องการนอนครับก็เหมือนเป็นคนที่นอนได้น้อยมากเลยครับอย่างอย่างช่วงหลังๆเนี่ยก็จะยิ่งหนักขึ้นเรื่อยๆก็มีไปรักษาอาการกับคุณหมอแผนปัจจุบันเหมือนกันครับเป็นหาจิตแพทย์อย่างเงี้ยครับ
บ้านพี่ทูอยู่ที่ไหน
ก็ก็ให้ทานยาอะไรนะครับ
ก็ตอนนี้ทานยาอยู่เนาะ
ทานยาครับแต่ว่าเออแต่ว่าก็เออโดสมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะครับแล้วก็ทำงานไม่ค่อยได้ถ้าทานครับ
โอ้หนัก เพราะถ้าเกิดทานยาเขาเล่าให้ฟังเขาเครียดมากทานยาคุณผู้ชมเหมือนทานยานอนหลับอย่างเงี้ยก็จะอีกวันก็จะเพี้ยนไปเลยประชุมไม่ได้เพราะต้องรับผิดชอบหลายๆอย่างเป็นผู้บริหาร
โอ้ ครับ
อ่ะจะเรียนถามว่าอะไรครับ
ยังอยู่บ้านหลังเดิมๆทุกครั้งที่มีปัญหาไหมคะพี่ทู
คืออะไรอะบ้านหลังเดิมๆ
เออ
เคยย้ายบ้านไหมครับ หรือยังไง
คือหมายถึงว่า
ถ้าบ้าน
ทุกครั้งที่มีปัญหาเนี่ยคือนอนไม่หลับเนี่ยจะอยู่บ้านหลังเดิมหรือที่อยู่อาศัยที่เดิมไหมคะ
อ๋อคือคือผมมีมีย้ายบ้านมาบ้างครับเอ่อเดิมเดิมผมมีคือขออนุญาตเล่านิดนึงครับก็คือเดิมอ่ะผมมีเอ่อมีได้แต่งงานครับแล้วก็เอ่อได้หย่าร้างครับแล้วก็ย้ายออกมาอยู่คอนโดกับคุณแม่ครับเอ่อแล้วก็ก็ก็อยู่เป็นประมาณสักที่ละประมาณสักสองสามปีก็จะ move มาทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับครับ
แล้วปัจจุบันอยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้ปัจจุบันอยู่คอนโดกับคุณแม่ครับอยู่แถวพระรามเก้าครับ
ที่นอนไม่หลับก็คือคอนโดหลังเนี้ย
หรือเพิ่งเพิ่งเป็นไหมครับ หรือเป็นมานานแค่ไหนตรงสิบปีหมายความว่า
สิบปีพี่
เรื่อง
มัน
เรื่องมันมันเป็นอาการแบบต่อเนื่องมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับคือ
อืม
เอ่อคือก็เป็นช่วงที่ถ้าเป็นช่วงหนักๆอย่างเงี้ยครับอย่างสามวันจะนอนได้แค่แบบเอ่อรวมกันประมาณสักสี่ห้าชั่วโมงแค่นั้นนะครับ
น้อยมากพี่เจมส์
อืม น้อยน้อย
ครับครับแล้วก็แต่ว่ามันก็จะมีแบบวันที่เพลียพอเพลียปุ๊บก็จะได้นอนทีพอนอนพอนอนได้วันสองวันก็จะกลับมานอนไม่หลับอย่างนี้อีกอีกแล้วอะไรเงี้ยครับก็จะหมุนหมุนเป็นอย่างเงี้ยครับ
ในด้านของแพทย์แผนปัจจุบันคุณทูก็รักษาไปเนาะเพราะบางทีความเครียดแบบนี้เรนนี่บางทีความเครียดจนถึงมันบางทีเขาแบบเขาเครียดมากจิตตกถึงแบบบางทีแบบต้องแบบเออมันเครียดอ่ะมันอยากระเบิดออกมา
ครับครับ
ค่ะ
ครับ
พี่ทูสิ่งที่เรนเห็นนะคะเรนนี่เห็นภาพว่าเออมันเป็นสามข้อพี่
ครับ
สามข้อ
ข้อแรกคือเหมือนเรนนี่มองถึงหัวพี่เขาอะ
ครับ
เหมือนเคมีในตรงเนี้ยของเขาเปลี่ยนแปลงแปลกๆอะเหมือนแบบเปลี่ยนไปไม่เหมือนคนปกติที่เขาจะมี
หน้าผากเหรอ
คือมันจะเป็นสิ่งที่เป็นออร่าหรืออะไรที่อยู่พลังในร่างกายเขาอะ
อืม
อืม
คนอื่นจะมีเจ็ดสีบางคนก็จะมีสีอะไรที่เด่นชัดแต่ของพี่ทูเนี่ยของเขาเนี่ยเป็นสีที่ไม่เหมือนคนอื่นซึ่งบ่งบอกถึงคนที่ป่วยสองพี่ทูเขาเป็นโรคจากกรรมพันธุ์ที่เกิดจากโรคประสาทที่เกิดจากในกรรมพันธุ์เป็นกรรมของเผ่าพันธุ์พี่
อ๋อ
ครับ
เขา สาม
ครับ
พี่เขาโดนของ
เหรอสิ่งที่อาจารย์เรนนี่เห็นแป๊บนึงนะทูพี่พี่ไม่ได้ให้อาจารย์เรนนี่ในตอนนี้กำลังสดอยู่พี่มีรูปทูอยู่แต่ว่าพี่ไม่ได้ให้อาจารย์เรนนี่ดูภาพทูนะ สิ่งที่อาจารย์เรนนี่เห็นภาพคุณทูเป็นยังไงครับ
ครับครับ
คือพี่เขาจะเป็นคนเหมือนแบบเหมือนตาเขาไม่ค่อยโตมากอะพี่ หน้าผากเขาจะดูกว้างหน่อยอะจากภาพที่หนูมองเห็นนะคะ
อืม
ในตอนเนี้ยคือ ต้องถามว่าพี่ทูเป็นคนมีเชื้อสายจีนด้วยไหมคะ
หมอมีครับมีครับมีครับ
อืม แล้วพี่ครูเขาจะเป็นคนนิสัยเหมือนผู้หญิงอะค่ะ
คุณ
จะมีความจุกจิกเหมือนผู้หญิงอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เหมือนปากพี่เขาจะแบบเห็นภาพเหมือนจะปากหนาแต่ปากพี่เขาช่วงเนี้ยเหมือนแบบจะแห้งๆอะ
อ๋อครับ
จมูกไม่โด่งมากพี่
อืม
จมูกไม่โด่งมากแต่ตรงนี้จะโต
ใกล้เคียงไหมอาจารย์เจมส์
ใกล้เคียง
แต่ผมพี่เขาใกล้ร่วงแล้วอะ
เฮ้ยเขา
เขากว้างอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เขาเครียดอะ เอาง่ายเคสเนี้ยโดนของ
อ๋อเหรอ
อืม
เคสนี้โดนของโดนมาเป็นสิบปี
เรื่องนอนไม่หลับเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
สมมติคุณผู้ชมใครที่นอนไม่หลับ
ไม่เกี่ยว เป็นเคสนี้เฉพาะเคสนี้
อ๋อเหรออ่ะโอเคยังไงครับอาจารย์เรน
เคสพี่ทูเป็นเคสที่โดนคุณไสยโดนของเป็นสิบสิบปี จริงๆพี่ดูพี่ทูโดนมาสิบห้าปีแล้วด้วย ไม่ใช่แค่สิบมีสิบห้าประมาณโซนไทม์ไลน์เวลาประมาณนี้ที่เรนเห็น แล้วมันเป็นภาพขึ้นมาว่าสมัยก่อนพี่ทูเป็นคนมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง เป็นคนตรงว่าก็คือว่าเลย เป็นคนฟาดก็คือฟาดเลย ในที่ประชุมในที่ไหนก็ตาม แล้วภาพขึ้นมาคือพี่ทูเขาโดน โดนเรื่องพวกเนี้ยสะสม จนทำให้พี่ทูมีความคิดสั้น พี่ทูจะคิดสั้น บางเวลาบางแวบอารมณ์ที่ไม่นึกถึงแม่นะ จะมีอารมณ์แบบไม่อยากอยู่แล้ว
ครับ
จริงๆ
ครับ
แล้วยิ่งถ้าอยู่ในที่สูงเนี่ย มีโอกาสฆ่าตัวตายโดยการกระโดดจากที่สูงได้ แต่จิตของพี่เขายังนึกถึงแม่เสมอ แล้วถ้าเขาเป็นอะไรไปแม่จะอยู่กับใคร แม่จะอยู่กับใคร
จริงป่ะทูอันนี้พี่ไม่รู้
จริงครับ อันนี้จริงครับอันนี้จริงครับ
โอ้
สิ่งที่หนูเป็นห่วงพี่ มันมีวันพลาดพี่ทู
อืม
ความคิดมีวันพลาดที่จะทำตามความคิดใช่ไหม
ครับ
ถ้าหากแบบฟิลขาด
อ่า
เรื่องงานให้ใจแล้วมันไม่ลอยลอยอ่ะ พี่ทูเป็นคนทำงานเป๊ะเบอร์ งานต้องมาที่หนึ่ง เป็นคนทำงานจริงจังมาก
อืม
คนที่หนูเห็นทำงานจริงกันก็คือพวกลุงลุงพี่ๆนั่นแหละค่ะ
<laughs>
เนี่ยเป็นเหมือนกันเลย แล้วเป็นคนตั้งเป้าหมายไว้สูงด้วย ถ้าวันใดวันหนึ่งมันร่วง พี่ทูเขาไม่ได้เผื่อใจนะ สอง
อืม
ถ้าหากวันหนึ่งไม่มีแม่แล้ว กำลังใจหายละ
เฮ้ย
พี่ทูเป็นคนเหมือนมีคนรู้จักเยอะนะ แต่คนที่พี่ทูสามารถระบายให้ฟังได้ทุกเรื่อง น้อยมาก เพราะพี่ทูเขาจะเป็นคนไม่พยายามเล่าอะไรให้ใครฟัง เขาเป็นคนเกรงใจคนและคิดว่าไม่มีใครช่วยเขาได้หรอก
อืม
ด้วยความมีอีโก้ มีความเป็นตัวตน
ครับ
พอสมควร ใช่ไหมคะพี่ทู
ครับ
แก้ยังไงเรน
ครับ ก็
แล้วเขากลัวว่าไปเล่าให้ใครฟังก็ไม่มีใครเข้าใจหรอก
ก็ <chuckles> จริงๆก็ก็ ต้องบอกว่า เอ่อแทบจะแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับครับ
ที่อาจารย์เรนนี่พูดอะนะ
ก็เป็นคนลักษณะแบบนั้นครับ ครับคือผม เอ่ออย่างล่าสุดก็ คืออย่างที่อาจารย์เรนนี่บอกเลยครับถ้าผมไม่มีแม่ผมคงคิดอะไร สั้นกว่านี้อะครับ
เฮ้ยไม่ได้นะคุณ
ใน ในวันที่ที่ที่เราจิตตกนะครับพี่ครับครับ
เออเออเข้าใจครับ
ครับ
หนูเห็นพี่จิตตกหลายครั้งมากเลย
ไม่ได้นะ
ครับ
คุณมันต้อง
ครับครับ
ลุยกับผมหลายอย่างนะ
พี่ทูเนี่ย
แล้วแล้วอย่างนี้
ถ้าเป็นเคสอยู่ที่บ้านต้องไปปราบผีที่บ้าน
ครับ
เหรอ
เขาเป็นเคสโดนของจริงแล้วโดนของแบบ คือตัวใหญ่อะ
ทูพี่ไปคอนโดทูนะ
ได้ครับพี่ครับ
อันดับแรกก่อนนี่ไงผ้าถุงแม่ไงพรแม่ก่อน
ผ้าถุงแม่ได้ไหม
ได้ค่ะเอาผ้าถุงแม่ก่อน
เบื้องต้นก่อน
ครับ
ต้อง
แล้ว
ต้องเอามันออกมา
ผม
ที่อยู่ในตัวพี่ทูอะ
ทีนี้ผม
อืม
ผมขออนุญาตถามแบบตรงๆได้ไหมครับคือ ทำไมมันมันมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ครับคือคือผม ทำทำร้ายคนอื่นเหรอครับเขาเลย เขาหรือผมมีจิตใจที่ไปทำอะไรอย่างนี้เหรอครับผมเลยต้อง
พี่ทูติดข้อหนึ่งที่เสียมาก เวลาหันหลังไม่สนใจใครคือไม่สนใจเลย
ครับ
เป็นคนถ้าตัดก็คือตัดแต่
ครับ
ถ้าเห็นจะเป็นคนขี้สงสารมากสงสารเขาเป็นห่วงเขา บางทีก็ร้องไห้ก็มีหนูเห็น
ครับ
แต่พี่ทูพยายามไม่มองไม่ติดต่อ
ครับ
ไม่คุยเพราะรู้ว่าตัวเองเป็นคนขี้สงสาร
อืม ครับ
เขาอยากพี่อยากเห็นพี่ทรมาน
โอ้โห ก็คือควรจะเอาของออกจากเขาถูกไหมในด้านการแพทย์ก็รักษาไปอันนี้ก็ช่วยด้านของเราไป
แล้ว แล้ว
ใช่ค่ะ
ครับครับ
พี่เขาต้องปรับ
แล้วอย่างนี้ผมต้องทำ
พลังออร่าของเขาใหม่ค่ะ
แต่เขาถามว่าต้องทำไงฮะอาจารย์เรน
ต้องเอาผ้าถุงแม่ค่ะแล้วก็
ขั้นตอนแรก
ขั้นตอนแรกเดี๋ยวพี่ทูกลับไปสวดมหาจักรพรรดิสักสิบห้าวัน กรวดน้ำอุทิศบุญกุศลให้กับเจ้าของกายสังขารของตัวเองนะคะ
ครับ
แล้วก็ให้พี่ทูเนี่ยแผ่บุญกุศลให้เจ้าของกายสังขารโดยการเอ่ยชื่อวันเดือนปีเกิด
ครับ
นะคะให้เจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาของตัวเองทุกๆทุกๆวันก่อนสักสิบห้าวัน
ครับ ครับ
แล้วพี่ทูเนี่ยจะต้อง
ครับ ครับ
เหมือนเขามีกรรมเรื่องบวชอะไรของเขาก็ไม่รู้ว่าพี่ทู
ยังไงอ่ะ
<laughs> มันเป็นภาพขึ้นมาเหมือนแบบเป็นผ้าเหลืองต้นโพ หนูถามคำนึงพี่ทู
ครับ
พี่ทูเคยไปประมาทพระสงฆ์ด้วยใช่ไหมคะ
ประมาทแบบไหนอะ
ประมาท ครับ
ทำ
ประมาทแบบไหนครับ
ทำไมไม่เห็นปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเลย
อ๋อ
เหมือนพี่ทูมองอ่ะ
อ๋ออันนั้น
พี่ทูคิดแบบทำไมพระถึงใช้ของฟุ่มเฟือยจังเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็
โอ้ใช่
คิดอะเหมือน
ไม่
อย่างเงี้ย
ใครก็คิดได้บางทีแบบเราไม่เห็นภาพอะ
ติดกรรมค่ะเพราะว่าพี่เขาดันไปคิดในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
โอ้
แก้กรรมโดยการเอาผ้าไตรจีวรไปขอขมาต่อหน้าที่ต้นโพธิ์ค่ะ
โอ้
ว่าหากได้เคยล่วงเกินด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด
ครับ
ต้องไปต้นโพเหรอครับหรือไป
ครับครับ
ต้นโพไหนอ่ะ
ที่พระหรือว่ายังไงอะ
ดวงชะตาพี่เขาผูกกับต้นโพ
ต้นโพไหนอ่ะ
ที่ไหนครับ
ต้นโพที่ไหนก็ได้ที่ไหนก็ได้ที่หาได้เพราะดวงเขาผูกกับต้น
อ๋อ
ครับ
โพ ขวัญของเขาจะกลับคืนมา
คุณทูนึกออกไหมครับว่าต้นโพไหน
ที่ไหนก็ได้
เผื่อเขานึกออกนึก
อืม
คือ
ไม่ออกหรอกอืม นี่แล้วคุณทู
นึกไม่ออก
คุณทูเนี่ยไปถ่ายเขามีภาพไปถ่ายที่วัดกระซ้ายคุณ
ครับ
ไปถ่ายที่วัดกระซ้ายถ่ายที่แบบช่วงที่ บอกว่าที่นั่นมีคนผูกคอตายเยอะเราก็ถ่ายภาพมาแล้วเป็นแบบ ภาพแบบเหมือนดวงจิต
ติดเลยเหรอ
เต็มต้นไม้เลยอ่ะเออเดี๋ยววันหลังเอามาเป็นหลอนสุดสัปดาห์
เหรอ อืม
ที่เรนนี่ให้พี่ทูเนี่ยไปที่ต้นโพแล้วก็นำผ้าไตรจีวรไปหนึ่งชุด
ครับ
ไปตั้งจิตขอขมานะคะที่อาจจะเคยล่วงเกินด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมจากที่ไหนที่หนึ่งตั้งแต่
ครับ ครับ
พี่ทูตอนนี้อายุเท่าไหร่นะคะ
น้อยกว่าพี่สามปีครับประมาณสี่สิบสาม
สี่สิบสามครับ
ก็คือสี่สิบสามปีที่ผ่านมาเนี่ยพี่ขอขมาเลย แล้วก็ขอบารมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพารักษ์ที่คอยดูแลต้นโพแห่งนี้
ครับ
ช่วย
ครับ
อโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าแล้วก็ขอขวัญบารมีนี้ของข้าพเจ้าจงกลับคืนมาเป็นมงคลกับกายสังขาร
อืม
เพราะดวงของพี่ทูเนี่ยเขาเป็นดวงที่มีบุญสัมพันธ์กับต้นโพ สามารถไปขอพรกับต้นโพได้ค่ะ
เฮ้ยสาธุ อธิบายให้ลึกกว่านี้หน่อยได้ไหมครับไม่เข้าใจบุญสัมพันธ์ยังไงครับ
ครับ
คือแต่ละคนเนี่ยเกิดมาในชีวิตจะมีบุญสัมพันธ์กับต้นไม้แต่ละสิ่งที่แตกต่างกันต้นโพต้นไทรต้นลางต้นขนุน ต้นมะพร้าวต้นกล้วย
ของพี่ของพี่
อ่ะอย่างพี่อ่ะก็คือจะมีบุญสัมพันธ์กับต้นลัง ต้นไทรต้นตะเคียนเป็นต้นอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อแม่ตะเคียนสายตะเคียนลุงเจมา
ใช่ อย่างลุงเจมก็จะมีบุญสัมพันธ์กับต้นไทร
อ๋อ
อ๋อ
ถ้ามีบุญสัมพันธ์กับต้นงิ้วผมกลัวที่สุด
ต้นอะไรนะคะ
ต้นงิ้วเขาบอกมีบุญสัมพันธ์กับต้นงิ้ว
แซวแซวแซว
คุณนี่ จะตลกก็ได้จะโอ้โหคุณนี่ครบเครื่องนะคุณเจม
บุญสัมพันธ์กับต้นไม้เนี่ยก็คือจะมีเทพารักษ์มีขวัญของเราอยู่ที่ตรง
เออ
อื
นั้น
เออ
ม
สมัยก่อนนะคะ
ครับ
การที่เขาเนี่ยจะเหมือนขอขวัญขอบุญขอบารมีหรือฝากดวงหากดวงเราตกเนี่ยเราจะเอาผมชื่อวันเดือนปีเกิดเราเนี่ยห่อใส่ดินเอาไว้หรือห่อใส่ข้าวปั้นข้าว
ฝากไว้กับต้นนั้น
อืม
ไปฝากไว้กับต้นไม้
อ๋อ
เพื่อที่จะได้ต่อชะตา ต้นไม้คือชีวิต
อ่าอ่า
ชีวิตของเราดวงของเราดังนั้น
ครับ ครับ
พี่ทูวิธีแก้พี่ทูไปที่ต้นโพลองทำสิ่งเหล่านี้ก่อนนะคะ
ครับ
ถ้าเราไปที่คอนโดเขาก็ได้
ครับ
ก็จะดีอ่าตามนั้นนะครับทู
ถ้ามีโอกาสจะไปที่คอนโดนะคะพี่ทู
ได้ครับ
สบายใจสบายใจขึ้นไหมครับคุณทู
ผมผมขออนุญาต ก็ก็สบายใจขึ้นครับอย่างน้อยก็รู้ว่ามันมีสาเหตุจากอะไรครับไม่
แต่
อ๋อ
เป็นไรครับก็ขออนุญาต
ถ้ามีโอกาสถ้ามีโอกาสตามที่พี่ทู
ครับ
plan เอาไว้ในชีวิตว่า เหมือนเข้าใจว่าที่คอนโดพี่ทูคิดว่าคุณแม่กับตัวพี่อะปลอดภัยบางทีพี่อาจจะไม่อยู่บ้านแล้วแม่อยู่คนเดียวก็จะปลอดภัยจากโจรขโมยหรืออะไรก็ตาม
ครับ ครับ
แต่ถ้าพี่ทูมีโอกาสที่จะ
ครับ
นำพาตัวเองไปอยู่ที่บ้านเป็นบ้านจริงๆที่พี่ทูตั้งใจที่จะมีอยู่กับแม่เนี่ย เรนว่าเหมาะสมนะคะ
ครับ ครับครับ
ค่ะ
มีความคิดแบบนั้นไหมครับว่าจะกลับไปอยู่
ครับ
บนบ้านกับคุณแม่อะไรเงี้ย
ก็ก็มีครับก็ดูอยู่ครับพี่พี่บ๊วยครับก็
อ๋อ
จริงๆก็ดูว่าอยากจะ ไป หาหาที่หาทางทำบ้านใหม่ใช่ครับ
ปลูกบ้าน อืม
บ้านที่มีเวรพื้นที่มีต้นไม้อยากให้แม่ได้ปลูกผัก
เพราะเดิมผมเป็น ใช่ครับใช่ครับอยากไปทำ
ทำสวน
<laughs> ใช่อยากไปทำสวนผัก
น่าเรนนี่ไปรู้เรื่องของเขาอีกแล้ว
ครับ
สัมผัสจิตได้ว่าพี่ทูคิดแบบนี้ว่าอยากให้แม่ปลูกผักทำสวน อยากให้ได้แม่ได้มีโอกาสได้เดินบนดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็ดูต้นไม้เพราะบางทีพี่ทูเขาเหมือนเขาอยากจะเบื่ออยากจะไม่อยากทำงานแล้วอยากเปลี่ยนแนวไปทำธุรกิจด้านอื่นแทนอย่างเงี้ย
พอดี
อืม
ครับครับ เหมือนรู้เลยนะครับเพิ่งบ่นกับพี่บ๊วยไป
พี่เวยมาเล่าเรื่องนี้
<laughs> เพิ่งเพิ่ง
แม่
ฟังว่า
เคย
เรา
<laughs> แต่ของพี่ทูเนี่ยเขาปลูกเห็ดได้ดีมากแล้วเขาก็ทำผักที่เป็นผักสลัด
<laughs> คือคืออย่างนี้
ผักสลัดขายได้
ครับครับ
อ่ะต่อครับทูเมื่อกี้ว่าไงครับ
พอดีพอดีผมมีคำถามนิดนึงครับคือเอ่อผมติดใจตรงที่ว่าเอ่อทางอาจารย์เรนนี่บอกว่าเอ่อผมโดนของใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทีเนี้ยมันก็เลยผมก็เลยอยากถามว่าที่ผมมีร่างกายที่แบบปวดตรงนู้นตรงนี้หรือว่า เจ็บตรงไหนเป็นพิเศษมาตลอดช่วงระยะเวลาหลังๆเนี่ยก็เป็นผลจากอันนี้ด้วยเหรอครับหรือว่าไม่เกี่ยวกัน
ใช่ค่ะ เขาก็จะวิ่งตั้งแต่คอลงมาบ่าไหล่ มาบั้นท้ายของพี่ มาช่วงท้องซ้ายแล้วก็วิ่งมาที่ขาเข่าพี่ลงมาข้างล่างก็วิ่งขึ้นวิ่งลงแบบเนี้ยค่ะบางทีก็วิ่งขึ้นหัวพี่ด้วยค่ะ
ครับครับ
บางทีทำให้พี่เป็นกรดไหลย้อนแบบ
อ๋อถึงว่ามัน
มันเหมือนมันมีอะไรตีลงมาจากท้องแบบเออมันเหมือนแบบมันมีลมมาตีที่ท้องพี่มันอืดๆอะค่ะ
ครับ ครับครับ
เดี๋ยวให้ภูดู
บอกว่าใกล้เคียง
ให้ทูดู อี พี วันพุธนี้เตรียมตัวไว้ก่อนเพราะว่าเราไปถอนของออก
ครับ
อืม
อ๋อครับ
อ่าให้ดูแล้วทูตัดสินใจใหม่ได้ว่าให้พี่ไปถ่ายได้ไหม
ผมผมไม่ค่อย เขาเรียกอะไรผมเชื่อใน ในสิ่งที่พี่ๆแนะนำอยู่แล้วครับผมไม่ได้มีต่อต้านอะไรอยู่แล้วครับ
อ๋อ สาธุครับ
อะไรที่คิดว่าทำแล้วดี อะไรที่คิดว่าทำว่าดีผมก็ผมก็ ยินดีปฏิบัติตามอยู่แล้วครับไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ
อ๋อ สาธุครับคุณทูแล้วเดี๋ยวเจอกันครับ
ได้ครับขอบคุณมากเลยครับ
โอเคเดี๋ยวพี่ตามต่อนะทูสวัสดีครับทูสวัสดีครับ
ได้ครับ